สวัสดีเจ้า สวัสดีปีใหม่เจ้า ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนเจ้า สวัสดีพี่น้องชาวเหนือบ้านเฮา และสวัสดีทุกๆคนที่หันคลิปนี้นะเจ้า สำหรับปีนี้เนาะเป็นปีฉลูเนาะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พุทธศักราชเนาะ คศก็สองพันยี่สิบเอ็ดเนาะ เชฟต่ายก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขภาพมาที่หนึ่งเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็มีความสุขทุกๆวัน แล้วก็เฮงเฮงรวยรวยร่ำรวยมีโชคมีลาภทุกคนนะเจ้า ดูแลตัวเองนะเจ้า ทุกๆคนเจ้า ปีนี้ก็นับว่าสาหัสตั้งแต่ต้นปีเนาะ โรคร้ายมาแหมแล้วเนาะ โควิดหนึ่งเก้า มันยังมาวิดบ่วิดไปสักเตื้อเนาะ อวยพรให้ทุกคนจงปลอดภัยจากโรคร้ายต่างๆนะเจ้า เจ้า วันนี้เชฟต่ายได้อย่างมาพอกัน เริ่มต้นปีใหม่เลย จอผักกาดเนาะ จอผักกาดบ้านเฮา เชฟต่ายจะเป็นคนที่กับพริกแบบอี้ มีคลิปคือพอนะเจ้า พริกนี้ พริกป่นกระเทียมเจียว เพราะเชฟต่ายจะเอาพริกเป็นเม็ดลงทอดตัวเนาะ มีคลิปคือพอเจ้า แต่บางคลิปอันนี้จะใส่ถั่วเน่าตัว แต่วันนี้ใส่ในจอผักกาดนะเจ้า มามากินกันเนาะ โอ้ นึกว่าอยู่ไกลกันไกล แคบหมู จอผักกาดที่ขาดบ่ได้เลยก็คือ แคบหมู เชฟต่าย ไปจกข้าวบ้านลุงมาข้าวนึ่ง บ้านเชฟต่ายกินแต่ข้าวเจ้า ไปจกข้าวนึ่งมาวันนั้น แคบหมูนะเจ้า นี่นะเจ้า หมูกระจกวะนะ มาเน้อ มากินกัน จอผักกาด จอผักกาดบ้านเฮานะเจ้า แบบลำๆเจ้า ข้าวนึ่ง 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 อ๋อ วันนี้ร้อน ทุกวันหนาว วันนี้ร้อนแล้วเจ้า มา มากินกัน สูตรมันก็คือ จ้ำมือกับพริกนี่ เป็นพริกทอดตัว บางคนก็จะเอาแอนไฟเนาะ นี่นะเจ้า แล้วก็มาจ้ำผักกาดจอ อืม กรอบพริก ใช้มือนะเจ้า ลำอยู่ ผักป้อม ข้าวใหม่ ทำนาเองเจ้า ปลอดสารพิษเนอะ ถึงอยู่บ้านขายของ บางครั้งคนแปลกหน้ามาเราก็ต้องใส่ คนที่บ่ใจ้ชุมชนในบ้านเรา เราก็กลัวเปิ้นมาจากที่ไหนบ่รู้เนาะ พริกทอด เจ้าผักกาดมันเป็นอาหารตังเมืองเหนือเจ้า ภูมิปัญญาของคนสมัยโบราณเนาะ เปิ้นก็เอามากระดูกหมู จิ้นหมูมาจ่อใส่มะขาม บะขามนั่นก็คือหื้อจิ้นหมูเปื่อยนะเจ้า กระดูกอ่อน ใหญ่ขนาดเจ้าต้นหอม ไผว่าอีสานแห้งแล้ง มีวิธีทำให้ตัวนะจ๊ะ เดี๋ยวเชฟตายจะแปะ ติดใต้คลิปไว้ พริกนี่ก็มีวิธีทำนะ สามจานเอาหนังออก เหลือสองจานกึ่ง อันนี้บ่ต้องกินร่อนช้อนกลางเลย เพราะกินคนเดียว เปิ้นกินกันหมดแล้วเจ้า ใครกินก็จ้าง ถ้าเหลือก็จะเก็บไว้ให้หมา สุมาเตอร์ติอู้นี่มันใจ
ตามจากเลย
มันใจไปอันนี้ไผ่เนาะมันใจอวดมีอวดอย่างก็คือหน้าอย่างนี้เนาะตักเลยเลยสดคล่องคอคล่องคอแล้วก็จะดีก็ต้องจริงๆแล้วต้องน้ำพริกห้าตาแดงใส่บักกอกมาบ้านเฮาแต่วันนี้เซฟตายมีเวลาไปซ่อไปหามารีกินข้าว
นี่แหละครับ
กินข้าวให้คนดู
ร้านห้าบาทด้วย
ทำไหมขนมวันนี้
วันนี้ไม่ทำป่ะเขาจะทำร้านก่อน
ฮะ
เขาจะทำร้านก่อน
ไหนทำร้านอยู่ไหน
หน้าบ้านตรงที่ถนนตรงข้างหน้าครับ
บอก
ครับ
ดีดีด่านคุณผาชีอืมผักกาดหวานหวานเคยลงไว้หลายคลิปเนาะผักกาดนี่เป็นผักของญาติสามีปลูกเจ้าบ้านเปิ้นทัดตังหน้านี่ไปข้างหลังปลูกไว้ตีรั้วหน้าบ้านเลยกับในบ้านปลอดสารพิษเจ้าเปิ้นจะทำน้ำอันนั้นรดอ่ะ อี เอ็ม เจ้าเอาอาหารมามักไว้ปลอดสารพิษแบบเห็นๆเลยเอามาขายมัดสิบบาทหมดนะเซฟตายซึมเจ้าสามมัดเอามาจอหวานขนาดวันนั้นก็ขนาดปลอดสารพิษเปื่อยๆหมูอืมตอนอย่างเก้านาทีมันตึงมาเป็นแบ็กกราวด์ฉากเสียงแมวเป็นสัตว์ที่กินข้าวบ่อยที่สุดก่อนจะเข้าคลิปเอาฮือละครั้ง เพราะกลัวมันมาห้องใกล้ก็มาห้องอยู่ดี อืม ทั้งแมวทั้งหมา กระดูกอ่อนเปื่อยๆแล้ว อืม เผ็ดละ เผ็ดได้ใจเลย ก้านใหญ่ๆหวาน กระดูกร่อนเลย ครึ่งของถุงแล้วคิดว่าพอ กินกับได้เอา พริกล้ำลำเจ้า อืม สิบสองนาทีละ ลำ ลองย่าพอกันนะเจ้า เชฟตายจะเอาวิธีทำแปะไว้ใต้คลิปเนาะ สำหรับวันนี้ไปก่อนเจ้า สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะเจ้า ฝากกดติดตามจำเจ้า สวัสดีเจ้า